ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดตั้งคลินิกเวชกรรมดูแลสุขภาพชีวิตชาวมหาวิทยาลัยและประชาชนโดยรอบติดตามรายงานจากคุณณัฐพลดีอุด
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่าขณะนี้มหาวิทยาลัยได้เตรียมการจัดตั้งคลินิกเวชกรรมขึ้นภายในมหาวิทยาลัยเพื่อให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาคมชาวมทร.ธัญบุรีและประชาชนทั่วไปดูแลคุณภาพชีวิตรวมถึงใช้เป็นสถานที่รองรับการฝึกปฏิบัติงานของนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเพื่อจะได้สัมผัสและซึมซับบรรยากาศจริงในการปฏิบัติงานของพยาบาลก่อนออกไปสู่โลกการทำงานต่อไปหลังสำเร็จการศึกษาเนื่องจากเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญและเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่นำไปสู่ความสุขและความสำเร็จในชีวิตมหาวิทยาลัยได้ตระหนักถึงเรื่องนี้มาโดยตลอดมีการเตรียมความพร้อมและศักยภาพหลายด้านในอนาคตมหาวิทยาลัยยังได้วางแผนเพื่อนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาเสริมการทำงานเพื่อให้เกิดความสะดวกและลดระยะเวลาการรอคอยและสร้างความร่วมมือเพื่อประสานส่งต่อกับโรงพยาบาลต่างๆต่อไปซึ่งคลินิกเวชกรรมดังกล่าวคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในปีนี้โดยจะมุ่งเน้นในเรื่องคุณภาพการบริการความเป็นมาตรฐานรวดเร็วและลดปัญหาแออัดของผู้มาใช้บริการในเบื้องต้นที่ผ่านมามหาวิทยาลัยยังมีกองทุนสุขภาพนักศึกษาโดยกองทุนนี้จัดตั้งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของนักศึกษากรณีเจ็บป่วยทางด้านสุขภาพและอุบัติเหตุนอกจากนี้ยังเปิดให้บริการคลินิกกำลังใจเพื่อให้คำปรึกษาและประสานช่วยเหลือนักศึกษาในด้านต่างๆเช่นปัญหาการเรียนครอบครัวและความวิตกกังวลในเรื่องส่วนตัวทั้งนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมีความห่วงใยในเรื่องดังกล่าวและจากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าเป็นหนทางหนึ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือนักศึกษาได้เป็นอย่างดีณัฐพลดีอุดทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
รองอธิบดีสปส.แจ้ง 6 อาการป่วยที่ใช้สิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใน 72 ชั่วโมงแรก ทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบส.ฝากถึงผู้ประกอบกิจการและผู้ดำเนินการสถานพยาบาลเอกชนทุกแห่งให้ดูแลบุคลากรในสังกัดของตนปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดห้ามนำค่าใช้จ่ายมาเป็นเงื่อนไขในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยฉุกเฉินหากพบปัญหาในการวินิจฉัยคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตให้ปรึกษาขอคำวินิจฉัยจากศูนย์ประสานงานคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตของสพช.ทันที ทั้งนี้อาการเจ็บป่วยที่สามารถใช้สิทธิตามเกณฑ์การคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตสีแดงของสพช.แบ่งเป็น 6 อาการได้แก่ 1. หมดสติไม่รู้สึกตัวไม่หายใจ 2. หายใจเร็วหอบเหนื่อยรุนแรงหายใจติดขัดมีเสียงดัง 3. มีอาการซึมเหงื่อแตกตัวเย็นหรือมีอาการชักร่วม 4. เจ็บหน้าอกเฉียบพลันรุนแรง 5. แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกพูดไม่ชัดหรือชักต่อเนื่องและ 6. มีอาการที่มีผลต่อการหายใจระบบการไหลเวียนโลหิตหรือระบบสมองหากประชาชนพบผู้ที่มีอาการป่วยอย่างใดอย่างหนึ่งข้างต้นให้รีบติดต่อสายด่วน 1669 ของสพช.เพื่อส่งตัวไปรับการรักษาในสถานพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใน 72 ชั่วโมงแรก รับฟังข่าวครั้งต่อไปในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี